โดยในช่วงสายของวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ผ่านทางระบบ Zoom และถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น โดยพิธีกรรมในวันนี้ได้มีเจ้าภาพผู้มีบุญได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับ พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่เปี่ยมล้นศรัทธา และปิติในบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่ศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำทาน สั่งสมบุญสร้างบารมี บรรยากาศเป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อได้ให้ทานอันเลิศ บุญอันเลิศย่อมเจริญอายุ วรรณะ ยศ เกียรติ สุข และกำลังอันเลิศก็เจริญ สิ่งมีชีวิตที่กำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จึงจะดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การให้เป็นวัฒนธรรมของคนดี เป็นประเพณีของพระอริยเจ้า เป็นก้าวแรกของการสร้างบารมีไปสู่อายตนะนิพพาน บุคคลผู้ให้ทานย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญ เกียรติคุณอันดีงาม ย่อมขจรกระจายไป จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ดังนั้นการให้จึงเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดสันติสุขขึ้นในโลก สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านทางระบบ Zoom และทางสถานี จี บี เอ็น ได้จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะเข้าร่วมพิธีกรรมพร้อมๆกันทั่วโลก ด้วยการทำใจใสๆ ปลื้มๆ ร่วมกันได้ที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ก็ดีใจมากนะคะที่วัดได้ได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งต้อนรับพวกเราผู้มีบุญได้เข้ามากลับมาสู่วัดพระธรรมกายที่รักยิ่งของเรานะคะ ดีใจมากๆได้กลับมาได้เจอพี่น้องได้เจอพระอาจารย์ได้เจอทุกท่านค่ะแล้วก็มีความปลื้มในการที่เราได้มีโอกาสใช้กายหยาบของเรานะคะ สั่งสมบุญสร้างบารมีกันในทุกๆวันเลยค่ะ เป็น เป็นสิ่งที่พระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเน้นย้ำกับเรามาตลอด ให้เราได้ใช้กายกายหยาบเนี้ยสร้างสร้างบารมีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนผู้มีบุญลูกพระธรรมทั่วโลกเลยนะคะ ให้มีให้ได้มามีโอกาสร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพกล่าวถวายภัตตาหาร ออนไลน์ด้วยกันค่ะ
ตั้งแต่เกิดโควิดมาราวๆสักสองปีเศษนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มา ครั้งครั้งแรกเลยนะครับ หลังจากโควิดเหตุการณ์โควิดเนี่ย รู้สึก ประทับใจนะครับ แล้วก็รู้สึกปิติใจนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราได้สติว่าเอ๊ะช่วงที่เรายังมีลมหายใจเนี่ยต้องหมั่นสั่งสมบุญนะนะครับ วันนี้พอมาเห็นปุ๊บเนี่ยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราได้กลับมาสั่งสมบุญแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ยังจะมีเหตุการณ์อะไรมาหาเราอีก เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ลมหายใจเรายังมีอยู่หรือเปล่า จึงต้องหมั่นสั่งสมบุญนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้องกัลยาณมิตรทุกทุกท่านนะครับ ที่เป็นนักสร้างบารมีมาด้วยกันนะครับ เราต้องมาขวนขวายกันนะครับ เชิญชวนกันมานะครับ มาถวายภัตตาหารกันมาถวายมาทำบุญทุกๆบุญเลย เก็บบุญทุกๆวินาทีนะครับ เท่าที่ชีวิตเรายังมีอยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องกัลยาณมิตรทั้งใกล้และไกล คนไกลนะครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เข้าทางซูมนะครับ เข้ามาเอาบุญได้ทุกๆวินาที เพราะอย่าลืมว่ากล้องที่ดีที่สุดก็คือใจของเรานะครับ บันทึกภาพเอาไว้ จะมีเหตุบ้านการเมืองจะมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาเรานึกถึงบุญจะได้ปิติใจนะครับ